นี่แหละค่ะ เครื่องพิมพ์ที่จะเปลี่ยนแบรนด์คุณให้ดูแพงขึ้นทันที สิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือแพ็กเกจจิ้งต้องดูดีดูพรีเมียมจริงไหมคะ วันนี้เรามีตัวช่วยดีๆ มาฝากค่ะ นี่เลยเครื่องพิมพ์แพดรุ่นระบบเซอร์โวมอเตอร์ สิ่งที่พิเศษของเครื่องนี้ก็คือ มันสามารถสกรีนได้คมชัด สวยทุกเส้น ไม่ว่าจะเป็นโลโก้เล็ก ๆ หรือลายที่ต้องการความละเอียด ก็ออกมาชัดเป๊ะทุกครั้ง ใช้งานก็ง่ายมากนะคะ เพราะมาพร้อมหน้าจอสัมผัส Touch Screen เลือกเมนูได้ทั้งภาษาไทยและอังกฤษ ใครๆ ก็ใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็นทีมไทยหรือทีมต่างชาติ เคล็ดลับความเป๊ะก็มาจากระบบเซอร์โวมอเตอร์ที่ควบคุมแรงกด และตำแหน่งได้แม่นยำสุดๆ ทำให้เครื่องทำงานเสถียรไม่สะดุดค่ะ และที่เด็ดสุดๆ เลยคือ speed เครื่องนี้ทำได้สูงถึง เจ็ดร้อย ถึง พันห้าร้อย ชิ้นต่อชั่วโมง เรียกได้ว่าผลิตเร็วขึ้นแบบก้าวกระโดด และอีกข้อดีเลยคือเปลี่ยนงานไว ตั้งค่าแค่ไม่กี่ขั้นตอน ก็รันงานใหม่ได้ทันที ช่วยลดเวลาการ set up ลดต้นทุนแรงงาน และที่สำคัญคืนทุนไวมากๆ สรุปเลยนะคะ ถ้าคุณอยากให้แบรนด์ครีมของคุณดูพรีเมียมขึ้น ผลิตงานได้ไวขึ้น และได้ความคุ้มค่าในระยะยาว เครื่องนี้คือคำตอบที่คุณต้องมีค่ะ ทักมาคุยกับเราได้เลย แอดไลน์ NIJINPROPAD หรือโทร ศูนย์ แปด หก แปด สี่ สอง หก แปด ห้า เก้า นิจีนพร้อมช่วยตั้งแต่เริ่มต้นจนคุณรันงานได้เองค่ะ